สวัสดีพี่น้องมานี่ ขึ้นเขาครับ มาขอพรวัดเขาช่องลมขอพรท้าวเวสสุวรรณเนาะ นี่ก็จะขึ้นข้างบนขึ้นเขา โอ้สุดยอดชมซันพี่น้องซันทีวีเลย ขึ้นไปชมวิวข้างบนเนาะ นี่ครับมีแต่ป่าครับ เอาไม้พยุงลำไย ลำใหญ่ อ่าพี่น้องนี่ครับ นี่ใกล้ถึงแล้วขึ้นไปข้างบนถึงเลย เอ้ยพี่น้องสวยๆข้างบนนี้ครับถึงนี้โอ้สั่งไหม ช่องนี้แล้วนี่ หลวงพ่อท่านใจนะ
อาจารย์อยู่ไหนครับ ได้ยินเสียงไก่ขันด้วยนะอาจารย์
โอ้เย็นสบายเลยขึ้นมา
แมคโครไปทายแมคโคร
ฮะ
ถ่ายแมคโคร
เออคนเคยเห็นในแมคโครนะครับกำลังสร้างนะครับ อืมอยู่ข้างบนครับนี่เอาไว้ถ่ายแมคโครกับมีคนกำลังสร้างอยู่เนาะ มันยังแมคโครใต้ดุ่มดุ่มขึ้นมาเลย เด้อพายอยากแกงหน่อไม้ก็หาหน่อไม้หน่อมันเด้อ แม่หน่อไม้นั่น ฮะ ไปฮักกันแล้วนะ โอ้โห นี่หน่อไม้ก็มี ฮะ เออพี่วิวเขาพี่ หน่อไม้เอาได้ว่าหน่อไม้ ขอหน่อไม้หลวงพ่อนะ ไม่ใช่หลวงพ่อทันใจนี่ไม่ใช่ อยู่นี่วะอยู่ไหนนี่ โอ้ เฮ้ยว่าเพิ่นสร้างองค์ไม้ใช่ ถึงนี่แล้วเนาะ วิวขึ้นทึกหมดแล้ววะ นี่ครับข้างบนข้างบนโอ้วิวคักเลยคอยเห็นพวก นี่เห็นในเมืองเลย
ไม่ใช่พวก
ขึ้นเทิงหมดแล้วนะ
ถึงว่า
เออ พุ่นไม่ค่อยฮอดได้หันอยู่พุ่นเด้อ โอ้ชมวิวนะขึ้นเชิงหินพุ่นนะ โอ้ชมวิวหิน โอ้องค์น้อยนี่ว่าอยู่นี่บ่ที่สร้างไหมนะ เอออย่างสวยงามเลยพี่น้อง นี่แหละทีมงานมา เอาเน็ตขึ้นได้ขึ้นมานี่พอดี ไปถึงไป โอ้มีพระยังไม่ถึงพี่ สักพระ นี่ครับพี่น้อง วิวสวยๆนะ โอ้เซ็ตถึงจ้ะ เจ๊มงไหวไหมบ่ เจ๊ทูบเอาทุชาทูบไหวแล้ว ไหวบ่ ฮะไหวก่อนจ้าไปใส่กันเห็นว่ากัน นะพีทพอไปงานนี้นี่ เจ๊ทูบใช่ผู้ชายใช่ ผู้ชายอยู่ล่างบ่